สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู ที่ไซต์งานอีกที่หนึ่งนะครับผม ไร่กว่าๆครับที่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วิธีการทำงานหรือตอนนี้ขั้นตอนในการทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ
แปดหลังเท่าไหร่นะกี่เดือนนะ แปดหลังอะไร
แปดหลังอะไร
หกห้อง อีกสองหลังก็แปดหลังนะ
ที่ก็ ไร่กว่าๆครับ วันนี้ก็มีเหล็กเอามาลงแล้วนะครับ ประมาณ 400 เส้น
ที่ไหนเนี่ย ทำก่อนปีใหม่เนาะ อภิธาอ่ะ3 เดือนไม่ใช่เหรอ
นะครับ
2 เดือน
ก็มาดูว่าลูกน้องทำงานถึงไหนแล้วนะครับ มาตรวจงานแล้วก็มาดูงานนะครับ
ไฟก็มี
ห้องน้ำก็ไกลไกลบางวันน้ำก็ไม่ บอกให้ไปขูดมดลูกใหม่ ถ้าไม่ขูดก็มะเร็งเลย โหอายุ 19นี่อุ้ยเอาอีกแล้วทั้งพ่อทั้งลูกเลยรำคาญว่ะ
นี่ครับ นี่คือการทำงานของลูกน้องของช่างรุ่งนะครับ
ทั้งพ่อตาทั้งลูกเขย
นี่ครับ เหนื่อยมากเลยครับ ดูนะครับ นี่คือการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการทำงานนะครับ นี่ครับ
ไปทางอื่นมั้งสิ
ยืนเสร็จปั๊บเดี๋ยวก็จะนั่งนะครับ ตามสเต็ป
เอาเมื่อยหน่อยเฮ้ย
เป็นไงครับ
เมื่อยก็ต้องพักดิ
ดูครับ ดูคนอื่นทำงานครับ ดูครับ คนอื่นทำงานครับ
จ้า
นี่ครับ นี่ครับ โอ้ จับแล้วครับ จับแล้วครับ
อย่ามาโฟกัสที่ฉันนะ
จับเหล็กแล้วครับ
ฉันขับรถกลับบ้านเลยนะ
ดูครับคนงานปากแดงครับผม
โอ้ อีพอเอ้ย
โฟกัสคนยืดเหล็กหน่อยดิ
คดีลักทรัพย์เหรอลักทรัพย์อะไรหมุน
นี่คือการดัดเหล็กแบบมืออาชีพครับผม เครื่องทุ่นแรงไม่ต้องใช้ครับ ใช้กำลังอย่างเดียวครับ นี่ครับ ตรงมากครับ
ตรงแนวเลยครับ
บรรทัดที่ว่าตรงยังไม่เท่าตรงเท่ากับเหล็กดัดนี่แหละครับ
ตรงไหนครับ
นั่นไง
อย่าถ่ายมากเลยแจหลุดเลย
เห็นพอดีเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นพอดีเลยครับ
ตรงไหนไง
นี่ครับ
ตรงเป็นงูเลย
อันนี้ต้องเรียกว่าช่างโบ๊ทครับ เขาชื่อช่างโบ๊ทครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ว่างเสมอครับ
โอ้ช่วงนี้ไม่ต้องติดต่อมาครับไม่ว่างครับ
เรื่องเหล็กขอให้บอกครับ นี่ครับ ช่างโบ๊ทครับ มืออาชีพครับ
แล้วน่าจะทักไลน์มาที่ไหน เนื้อขึ้นที่ไหน
ส่วนนี้คือช่างหนึ่งครับ ช่างใหญ่ครับ ช่างหนึ่ง
เฮ้ยนั่นหัวหน้า
นี่ครับ ยืนคุมงานอยู่ครับตัวนี้
นั่นหัวหน้านั่นหัวหน้าลูกพี่
อาจจะเซนิดนึงนะครับ ลมมันแรงครับผม
รุนแรง
ยืนไม่ค่อยตรงครับ
ยืนไม่ค่อยอยู่
นี่ครับ
คลื่นแรงอยู่ใกล้ทะเล
อ๋อ แฟนคลับบอกว่าอยากเห็นหน้าชัดๆนะครับ โสดนะครับผม โสด โสด ติดต่อได้นะครับ นี่ครับ ช่างหนึ่ง นี่ครับ
เนื้อยืนถ่ายรูปไม่หาย
อาจจะเอียงนิดนึงนะครับ โลกเอียงครับผม นี่ครับ กำลังคุมงานอยู่ครับ ช่างโบ๊ท ช่างโบ๊ท ส่วนนี้ช่างแซมครับผมช่างแซม นี่ครับแซมมือหนึ่งครับผมอีกมือหนึ่งขาดครับ นี่ แซมมือหนึ่งครับแซมมือหนึ่ง ครับทำได้ทุกอย่างครับช่างแซม ทำได้ทุกอย่าง จ้างได้ครับจ้างได้ตอนนี้ว่างงานอยู่ครับ ตอนนี้หาเงินจ่ายค่ารถอยู่ครับผมจ้างได้ครับ
ทำให้ลูกพี่ปวดหัวนี่ทำได้อยู่ ทำให้ลูกพี่ด่าทุกวันนี่ทำได้อยู่
นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ไงครับ นี่ สุดยอดแล้วครับ
อะไรวะ เสายังไม่ได้
ช่างแซมเขาจะเขินกล้องนิดนึงนะครับผม
เพราะว่ารู้ๆกันอยู่
นี่ครับ
ตอนนี้ยังไม่บล็อกออก
สาวๆคนไหนสนใจติดต่อได้นะครับ แรงกำลังดีครับโสดครับผม นานแล้วครับไม่ตกถึงท้องติดต่อได้นะครับ นี่ใส่โอโชว์ด้วย
L4G นะครับผมเนี่ย
ทีมงานช่างรุ่งครับผม
ทีมงานช่างรุ่งพาเที่ยวครับ
งานอะไรชีวิตครับผม งานรื้อขอยบอก มีทุกทีมครับ
งานเลือก
ไม่ใช่งานอัว เออ ไม่บอกลือ อุ๊ยเอาอีกแล้ว
อันนี้ว่างงานอีกแล้วครับผม ว่างงานตลอดครับ
24 ชั่วโมงอ่ะ
แก๊งนี้มีผู้หญิงคนเดียวนะครับผม
อย่าว่าฉันนะฉันขับรถกลับบ้านจริงๆนะ
นี่ครับเป็นไงครับ
ฉันงอนนะ เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
ทำงานเหงื่อไม่แตกแต่แดกตลอดครับผม
อุ้ย มาดู แต่เติร์ดนี่เปียกหมดแล้วเนี่ย
เป็นไงฮะ skill ปากยิ่งกว่างานอีกครับผมดูดิครับ
มันแน่นอนแล้วค่ะ
นี่ครับ
คนสวยที่สุดอ่ะ
สนใจติดต่อได้นะครับตัวนี้
โสดค่ะ
โสดนะครับผัวตายครับผม
โสดจริงหนอ
โสดผัวตายครับ
เฮ้ยมาตีนบล็อกมาแล้วเว้ย
ฮะ
มาตีนไลน์มาแล้ว
จริงเหรอ <laughs> บ้าไปหาเรื่องให้ตาแตกอะ
เฮฮาครับชุดนี้เฮฮาครับผม
บ้าสิ
นี่ครับ
มันอายคนดูดแต่เส้นนี้
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาพักครับ ไม่ทราบว่าวันนึงทำงานกี่ชั่วโมงครับ
8 ชั่วโมงครับ
ได้พักชั่วโมงเดียวครับผม
ที่เหลือนอนใช่ไหมครับ
เฮ้ยบอกกันครึ่งชั่วโมง
นี่ครับ
พักนานก็นั้นไม่ได้โอ้โหลูกพี่ดุจัง
โอ้ดุมากไหมครับ
บอกงี้
วันไหนลูกพี่ไม่ได้ด่าลูกน้องนอนไม่หลับอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือจากใจเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ จากใจลูกน้อง
มีอะไรระบายผ่านกล้องไหมครับ
จากใจลูกน้องลูกพี่
เรื่องมันเศร้านะครับ
เรื่องมันเศร้ามาก
เรื่องมาซ่อมคะแนนรถ กลับบ้านนะบอกไว้ก่อนนะรถคะแรงกลับบ้านนะ
ตอนนี้จะขึ้นหลังใหม่
เป็นไงครับ
จะขอเล็กๆน้อย
ก็ไม่มี
วันนี้กินข้าวกับอะไรครับวันนี้
ๆวันนี้กินข้าวผัดไก่ครับผม
ผัดไก่ครับ ปกติกินอะไรครับปลาป่องใช่ไหมครับ
เอาประมาณนั้นครับผม
ปกติปลาพริกครับ
ปกติกับข้าววัดว่ะ
แสดงว่าวันนี้เบิกตังค์ได้ใช่ไหมถึงได้กินไก่
ยังเบิกไม่ได้ครับ
ยังเบิกไม่ได้ครับ
เพราะว่ายังติดลบอยู่ครับ
ยังติด <laughs> ยังติดลบอยู่นะ
ยังติดลบอยู่
โอ้
พอดียังไม่ให้ลูกพี่เขาหักไง
อืม
ก็เลยติดลบอยู่
เมื่อก่อนดูดบุหรี่ครับ ตอนนี้ดูดยาเส้นครับผม
ใช่ตอนนี้ชีวิต มันเศร้าครับผม แต่ก่อนสบายมากเลยครับ
อืม
ตกเช้ามาเดินอุ้มออกไป
ไปกินข้าวแล้ว
กินข้าวเสร็จปุ๊บนอนครับ
อืม <laughs> อ๋อเมื่อก่อนบวชพระใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ เป็นไงครับ
ตอนนี้ก็
ชีวิตระหว่างฆราวาสกับพระ
พอสึกออกมาปุ๊บโอ้โห
ลำบาก
บ้านใครแล้วก็ไปกินอาหารเที่ยวทะเลชม
ลำบากครับผม
อืม
วิวชมดาวนู่นตั้งแต่นู้น
ถ้าใครคิดได้อย่าไปสึกนะครับผม
อยากกลับไปบวชอีกไหมครับผม
โอ้ตอนนี้ยังครับผม
เออ
รูปย้อนอดีตอะ
แค่นี้ก็ดีแล้วครับผม
เออตอนนี้มีเมียหรือยังครับ
เหมือนโดนสอบปากคำเลย
โอ้ตอนนี้ยังครับผมหาคนจริงใจเข้ามาดูแลหัวใจอยู่ครับผม
อืม เอ้ย
เตี๋ยวไง น้องก๋วยเตี๋ยวคนนั้นน่ะลืมไปแล้วเหรอ
<laughs> อ๋อ ช่วงนี้สึกมาครับเหงาครับ อยากมีเมียครับ
ใช่ครับผม
ใครสนใจว่างติดต่อได้นะครับชื่อแซมครับผม
ติดต่อได้ครับผม
ตอนนี้นานแล้วครับผม
ตอนนี้นานแล้วครับ
เงียบแล้วครับผม
<laughs>
น้องแป้งอยู่ไหนครับ
อืม
เออน้องก๋วยเตี๋ยวหรอก
โอ้ไม่เอาครับใหญ่เกินครับผม
น้องก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
เอาน้องก๋วยเตี๋ยวแล้วลุงไม่รู้
นะครับ วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับผม
โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยค่ะ
เหนื่อยมากไหมครับ
อู้อีกแล้วครับผมอู้อีกแล้วยิง
ที่สุดค่ะ
อืม
รถอีกแล้วครับผม
<laughs> วันหนึ่งพักกี่ครั้งครับผม
ประมาณ10 กว่ารอบค่ะ
10 กว่ารอบนะครับ วันหนึ่ง8 ชั่วโมงทำงานถึงชั่วโมงไหมครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อ นี่ครับ คนสวยที่สุดของ
สวยที่สุด
คนงานของช่างรุ่งครับ
แย่งเดี๋ยว ชีวิตนี้
อาจจะอายอายกล้องหน่อยครับ แต่หลังกล้องนี่คือไฟแลบเลยครับผม
อาย
เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดูงานวันเกิดไฟฟ้า
อายค่ะหนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะพี่
ขอยกเอวสักหนึ่งทีได้ไหมครับผม
ดับไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเลยเหรอครับ
ไม่เป็น
โอ
เต้น้ไม่เป็น
เหรอครับ
ค่ะ
เอ๊ะแต่วันนั้นงานมันก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ
อ๋อแล้วน้องสาวมั่งเราไม่ได้ไป
อย่าอายกล้องครับอย่าอายกล้องครับเปิดหน้าหน่อยครับผม
ไม่ได้อายเราร้อนแดดส่องลูกตา
อ๋อแดดส่องลูกตานะครับผม เป็นคนแพ้แดดง่ายครับ
เป็นคนผิวแพ้
ดูนะครับ
อ่อนโยนไงผิวอ่ะ
อืม ทำงานก่อสร้างแต่ผิวขาวมากเลยครับ
โอ้ที่สุดแล้วค่ะ
ดูดิครับ นี่ครับ
ข้างในนี่จั๊ว
จั๊ว
จั๊วหน้าเจี๊ย
มีผัวหรือยังครับ
เอายังค่ะ
โสดเหรอครับผม
โสด
อ๋อผัว
ติดต่อมาตินให้เหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวเบ้าตาแตก
<laughs> เออ
พักเดี๋ยวลุงถามเป็นไรอ๋อบักมาตินมันต่อย
เงินถึงเพิ่งได้
นี่ครับ ในขณะที่คนอื่นก็พักผ่อนครับช่างคนนี้ทำงานตลอดครับ
ไม่ได้ครับหวังป้ายแดงอยู่ครับ
นี่ครับ หวังป้ายแดงนะครับผม
ครับ
นี่ครับ เป้าหมายชีวิตตัวนี้คืออะไรครับ
อ๋ออยากได้มิตซูสักคันครับ
อยากได้มิตซูนะครับผมอยากได้เมียใหม่ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ครับ รักเมียเนาะ
ครับผม
โอ้รักครอบครัวครับชื่ออะไรครับ
มดครับ
มีอะไรจะฝากถึงลูกเพจไหมครับ
อ๋อช่วยติดตามเยอะๆนะครับ
นี่ที่ช่องไหนครับ
ไม่รู้ครับ
<laughs> วันนี้งานจะเสร็จไหมครับผมวันนี้
ไม่ครับ
ไม่เสร็จเหรอครับเพราะ
เหล็กเยอะเกินครับ
อ๋อนึกว่าเพราะไม่ทำเหรอครับ
ไม่ทำแล้วเหนื่อยแล้ว มาลูกพี่ ลูกพี่ยัง
นี่ครับชีวิตต้องสู้ครับผมรู้ว่าลำบากแต่ต้องทำครับเพราะเป้าหมายชีวิตเราชัดเจนครับผม
ไม่ทำก็อดครับ
ถูกต้องครับผม
ไม่ใช่อดหรอกโดนด่าเลยยืนค้ำรถอยู่นะ
นี่ครับ ทีมงานคุณภาพครับ ชุดนี้คือทำงานกันแบบไม่เครียดครับผมเฮฮาปาร์ตี้ไปเรื่อยๆครับ
ก็บอกให้แบ่งงานกันทำหัวเสาคนนึงมารื้อคนก็เก็บสองคนไง
นี่ครับ
อย่าฉันเก็บคนเดียวฉันยังไม่พูดเลยนะ
มือหนึ่งนั่นแหละ
แล้วอีกมือไปไหนอะ
มือนึก
อีกมือนึง
อ๋อ
เดี๋ยวลบ
ครับตอนนี้ก็ได้เวลา5 โมงแล้วนะครับก็ได้เวลาเลิกงานของคนงานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้คนงานเก็บข้าวเก็บของนะครับแล้วก็กลับบ้านกันนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป ตลกตลกสนุกสนานนะครับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ขอ สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ